นี่หรอพี่
ใช่ <laughs>
ทำไมมี7คนแต่เราเห็นเขาอยู่คนเดียว
คือเจคทำอะไรอ่ะใครสอนให้เจคอ่ะเจคคืออะไร
เราเวลาเราเครียดๆเรามองนะคะอุ้ยรู้สึกได้กำลังใจ
จริง
รายการนี้เป็นรายการที่ทำขึ้นมาเพื่อทำความรู้จักโลกของติ่งหรือว่าแฟนคลับผ่านการเมาส์มอย ป้ายยา เพื่อพาไอเข้าสู่ Into the ติ่ง world ซึ่งตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเบิกบานสราญใจ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยสำหรับติ่งมือใหม่มาณที่เลยนะคะ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ค่ะที่รายการ Into the ติ่ง World วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีติ่งตัวเป็นๆมานั่งอยู่ข้างกายของเรา
ว้าว
เขาจะมาเผยแพร่ลัทธิเขาจะมาเล่าให้ฟังว่าคือแบบว่าอะไรยังไง คือเราเป็นติ่งของใคร เอ้ยเดี๋ยวเราเป็นใครก่อน
เรา
เราเป็นใครก่อน
<laughs> ก็ดิวนะครับเออเป็นครีเอทีฟแห่ง Icecream
ซึ่งวันนี้ยังไงเราแบบอะไรยังไง
อยากมาป้ายยาพี่ไอให้รู้จักกับใช่
Enhypen มีสมาชิกวงด้วยกัน
1 2 3 4 5 6
7 คนเป็นชายหนุ่มทั้งหมด
ใช่
ถ้าเกิดไม่บอกอะไรพี่คือนี่คือการ์ตูน
เขาหล่อเหมือนการ์ตูน
หล่อเหมือนการ์ตูน
แล้วเขาตัวจริงเขาหน้าเป็นแบบนี้เลย
หล่อเหมือนติ่งเนี่ยหรอ
ใช่แบบบู <laughs> บูมาก
อันนี้เดี๋ยวขอถามก่อนว่าแล้วคือดิวอะเข้าวงการติ่งได้ยังไง
อ่ะโอเคครับ จริงๆดิวเข้าวงการติ่งตั้งแต่สมัยป .4 อายุ10ขวบ
เดี๋ยวป.4พี่ทำอะไรอยู่ พี่กระโดดยางกระโดดยางเล่นบังแก้
<laughs> เป็นช่วงที่แบบว่าเพื่อนเอาแบบเพลงมาเผยแพร่แล้วเราก็แบบเต้นตามกับเพื่อนเป็น feel นั้น
ป.4อะแก
<laughs> ดูแก่แดดมากเลย
เข้าใจถึงที่มาของการเป็นติ่งของน้องดิวแล้ว แต่ทีนี้ ทำไมต้องเป็น Enhypen คะ
ต้องบอกก่อนว่าดิวเข้าวงการนี้มาเหมือนเราอยู่ในวงการ <laughs> แบบเข้าวงการติ่งมาคือเพราะว่าชอบดูรายการ Survival Survival คือคล้ายๆแบบรายการประกวดเพื่อที่จะเดบิวต์ถ้าอย่างในไทยก็คือแบบ The Star AF
อ๋อ
อะไร feel นั้นแต่ว่าของเกาหลีเขาก็จะมีแบบดังๆอย่างเช่น Produce 101 อะไรพวกนี้อะไรใช่เป็น playlist ประมาณนี้ playlist เนี้ยดิวดูจนแบบครบแบบ10รอบแล้วรู้สึกว่าเออแบบเราต้องหารายการใหม่ดูแล้วก็ไปเจอรายการใหม่ชื่อว่ารายการ I-LAND
อันนี้คือรายการไอแลนด์
ซึ่งเขาแบบใช่เขาประกวดใน I-LAND แล้วก็แข่งขันมาก็ได้เดย์มาเป็น7คนนี้
อ๋อ
จริงอ่ะรายการเนี่ยเขาจะต้องเดย์7คนโดยที่6คนมาจากการโหวตจากทั่วโลก
อ๋อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะมาจากการเลือกของโปรดิวเซอร์ในรายการแล้วก็กรรมการใช่
อ๋อ แล้วฉันต้องทายไหมว่าคนนั้นคือใคร
ได้ลองทายเล่นๆสักหนึ่งคนจิ้มหนึ่งคน
คือ
จากคนที่ถูกชะตาที่สุด
หนึ่งคนที่เป็นผู้ชนะพี่ถ่ายถูก
ไม่ไม่เป็นผู้ชนะจากการเลือกนะ
อ่ะใช่ใช่เอาผู้ชนะจากการเลือกถูกต้องเพราะว่าเธอจะบอกว่า6คนก็เป็นผู้ชนะเหมือนกันถูกต้องไหมใช่แต่ผู้ชนะจากการเลือกน่ะพี่คิดว่าต้องใช่เขาแน่ๆพี่มีเหตุผลด้วย
โอเค ใช่ใช่
เหตุผลพี่เก๋
ลุ้นมากเลยอ่ะ
อุ้ยถ้าเกิดพี่ทายถูกคือพี่เก่งเลยใช่ปะพี่คิดว่าเขาคือคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อธิบาย เมื่อกี้พี่ชี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่ชี้ เดี๋ยวก่อน งั้นลองเฉลยกันเลยไหมล่ะ
เอาโอเคเฉลย
คนนี้แน่เลย
ใช่ <laughs>
โอ๊ย คนนี้มันจริงเลยตาแรกอะ ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ดิว
จะบอกว่าวงเนี้ยเขามีแฟนคลับติ่งของวงนี้ชื่อว่า Engene
YNG
N มาจาก Enhypen
yeah
แล้วก็ Gene มาจาก Genetic ถ้ารวมกันแล้วอ่ะ Engene จะได้สองความหมายก็คือ มันจะไปพ้องเสียงกับคำว่า Engine แปลว่าแฟนคลับอ่ะจะเป็นเหมือนแบบ
แรงผลักดันให้พี่ๆเขา
ใช่เป็นแบบเครื่องยนต์ที่ผลักดันให้7คนเนี้ยเติบโตไปพร้อมกัน <laughs> แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือเหมือนใช้คำว่าจีนที่เป็น genetic เหมือนเป็นแบบ DNA ที่แบบว่า
เราเป็นแบบ
สื่อถึงการเติบโตแล้วก็สานสัมพันธ์ไปพร้อมกัน
สื่อถึงกัน
feel นี้
Oh my god
ใช่เดี๋ยวดิวจะให้พี่ไอเลือกก่อนว่าพี่ไอคิดว่าทั้ง7คนเนี้ยใครคือ main ของดิว
ต้องเริ่มจากแบบตรงเนี้ยเอาเนี้ยให้ได้ก่อน
พี่คิดว่าดิวอ่ะน่าจะต้องชอบคนผมทองคนเนี้ยผมทองคนนี้คือคนไหนคนนี้หรอ
เขาผมทองเหมือนกันในรูปนี้เลย
เขาคือคนนี้หรอ
ใช่คือคนนี้
พี่เดาว่าดิวคนนี้อ่ะ
<laughs> ทำไมถึงคิดว่าเป็นคนนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
คนนี้เป็นเหนือเมน คนนี้เป็นเหนือเมนมีศัพท์ใหม่
แบบว่าเกินจะเป็นเมนเราได้
ใช่คือเป็นคนที่เราจะปักเมนไว้หนึ่งคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าจะมีอีกคนหนึ่งที่แบบว่าดึงสายตาเราตลอด
แย่งซีนเราตลอดอ้าวแล้วทำไมเราไม่ย้ายเมนล่ะ
แต่เราก็ชอบอีกคนหนึ่งมากๆเหมือนกัน
แต่จริงๆเราก็ชอบทุกคนในวงแหละ
แต่ว่าคืออันนี้คือเหนือเมนก็พี่ถือว่าชื่อฉันฉันถือว่าฉันตอบถูกนะ
ใช่ โอเค โอเค
คือมันคือคนที่เธอชอบที่สุดไงถูกต้องไหมเป็นคนที่เธอชอบที่สุดเพราะมันคือเหนือเมนไปอีกแต่ว่าไม่ได้มันคนละตำแหน่งกันโอ้ในวงการติ้งคือไม่ได้งั้นแปลว่าใคร
ใช่คนละตำแหน่ง เมน <laughs> ของเมนหนึ่งคน
ฉันชอบการมั่นใจว่าแบบเมน
เมนของเมนหนึ่งคน
คนนี้
หุย
ใช่ปะล่ะ
ใช่
ฉันเก่งมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวจะพาพี่ไอไปรู้จัก member ของ Enhypen แต่ละคนไปเลย จะได้แบบรู้หน้าแล้วก็รู้ชื่อ
จะได้มีอะไรให้ยึดเกาะ
มาที่คนแรก เขาคือเมนของดิวเอง น้องยางจองวอนหรือ stage name ก็คือจองวอน อันนี้เป็นคลิปแรกที่แบบว่าเขาปรากฏตัวในรายการ และดูรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้ฉันเลือกคนนี้เลยเป็นเมนในรายการ
ก็คือในรายการ I-Land กดปุ่มดูอะไรนะก็คือนี่เลยปักเมนเลย
ใช่ ปักเมนเลยเพราะรู้สึกว่า เฮ้ย น่ารักเกิน
นี่เขาร้องเองด้วยเหรอ
ใช่ลองสดเต้นไปด้วยเลยนี่ท่อนนี้ อ่ะท่อนจบ <laughs> ใช่เขาน่ารักมากพี่ไอ
โอ้ยน่ารั ก น่ารัก
ใช่น่ารักมากไปกันที่คนต่อไปดีกว่า
ไปกันที่คนต่อไป
คนนี้คือพี่ฮีซึง
พี่ฮีซึง
เรียกเขาพี่แต่ว่าเขาเกิดทีหลังเรา <laughs> เขาเป็นคนที่เก่งมากตอนที่อยู่ในรายการคือแบบเหมือนเขานอนมาเดย์เลยอะถ้าเป็นภาษานางงามคือแบบมานอนมามงอะไรอย่างเงี้ย
นอนมาเดนอนมามงออกคือแบบได้แน่
เออ ใช่แบบ
หล่อสูงเต้นเก่งร้องดี
แรปได้คือคนนี้เป็น main vocal ของวงเลย
เอา main vocal
คนต่อไปเขาชื่อว่าเจ
เป็นสัญชาติอเมริกันเกาหลีด้วยเหรอ
ใช่ต้องบอกก่อนว่าแบบอาจจะไม่ได้เน้นว่าแบบอุ๊ยใครเต้นเก่งร้องเก่งอะไรมากเพราะว่าทุกคนเก่งแบบเป็นวงที่เต้นเก่งมากจนแบบว่า
นักเต้นมา react แล้วรู้สึกแบบโอ้โหเหมือนกระดูกเบอร์เดียวกันหมดเลยแบบเต้นแบบล็อกกึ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 กไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ก็แบบ
อื ม
คนนี้ก็คือเต้นเก่งแรปเปอร์แล้วก็ร้องได้คนต่อไปก็คือเจคเขาว่าเป็นคนเกาหลีแต่ว่าเขาไปโตที่ออสเตรเลียเขาเลยเป็นแบบ
โอ
Aussie born เขาเพิ่งมาเป็นเหนือเมนของดิวได้ไม่นานตอนที่ดิวเจอเขาที่มาไทยสองรอบเป็นคนที่ปกติเราจะโฟกัสเมนใช่ไหมก็คือจะโฟกัสน้องจองวอนแต่เจคแบบหล่อแบบตาเนื้อคือหล่อมากจนแบบว่า
อ๋อ เออ เออ ตาเรือคืออะไรเห็นตาตัวเป็นๆเห็นด้วยตาเป็นๆแล้วคือมันเลิศมากเลยอย่างเงี้ยไม่ไหว
<laughs> เห็นด้วยตาของเราใช่ ใช่เขาแบบ ใช่เขาหล่อมากวันนั้นรู้สึกแบบ
อ๋อ ดึงสายตา
น้องจองวอนก็น้องจองวอนแต่แบบหูเจคหล่อเกิน
เจคหล่อเกินโอ้
ใช่
พูดซะฉันอยากไปดูคอนเสิร์ตเลยเนี่ย
<laughs> อุ๊ยเขาเพิ่งมาเมื่อต้นปีแบบสองครั้งในหนึ่งเดือนใช่ดิวก็เลยไปทั้งสองอันเลย
อุ้ย แล้วเขาจะมาอีกเมื่อไหร่
ลุ้นเหมือนกันไปด้วยกันนะคะ
ต้องลองสักหนึ่ง
ไปกันต่อที่
อุ้ย
คนนี้คนที่พี่ไอบอกว่าหล่อมาก
หล่อมากอ๋อคนขวาสุดหล่อมาก
ใช่เขาคือพักซองฮุน
พักซองฮุน
ก็คือหรือเรียกสั้นๆว่าซองฮุน
ซองฮุน
ใช่ก็คือเป็นคนเกาหลีก็ต้องบอกก่อนว่าเขาอะเป็นนักไอซ์สเกตทีมชาติ
Oh my god
อดีตได้ฉายาว่าแบบเจ้าชายน้ำแข็ง
อุ๊ย
feel นั้น
เปิดนี่เหรอนี่เหรอ
ใช่สำโรงการแพทย์ก็คือที่สำโรงตรงนี้เอง ต่อไปก็คือน้องคนนี้คิมซอนอ
ซอูนอู
ใช่ก็คือคนที่เป็นคนที่โปรดิวเซอร์เลือกเข้ามา
อ๋อ
ใช่เขาคือคนนี้ซึ่งตัวจริงก็คือน่ารักมากแบบแก้มแบบแก้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ลืมบอกว่าถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะได้มาจากการที่โปรดิวเซอร์เลือกเข้ามาแต่ว่าระยะการแข่งในรายการเองอ่ะเขาก็เป็นที่หนึ่งที่สองที่สามใช่จากการโหวตจากทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่อ่ะมาที่คนสุดท้ายดีกว่า
เออ ตลอดตลอด คนที่เจ็ดค่ะ
ใช่คนที่เจ็ดเป็นคนญี่ปุ่น
เป็นคนญี่ปุ่นนิกกี้
ใช่นิกกี้คือ
อ๋อนิกกี้
ซึ่งเด็กที่สุดคือเกิดปี 2005เต้นเก่งมาก
อืม ก็คืออีกแล้วล่ะเต้นก็คือเต้นเก่งทุกคนแหละอะ
ไม่อันแต่ว่าคนนี้คือคนที่แบบ
เต้นเก่งที่สุด
สุดๆแล้วคือเขาเหมือนแบบพ่อแม่เขาเปิดสตูดิโอเต้นที่ญี่ปุ่นแล้วแบบเขาแบบซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนประมาณอายุ12ปีอ่ะ
โอ้ โอ้
คือเขาอะรับบทเป็นคนที่ขึ้นไปเต้นคอนเสิร์ตของ SHINee ด้วยเขาคือคนนี้น้อง
อ่ะ
ท่ามกลางแบบผู้ใหญ่มากมายแล้วคือตอนในรายการก็คือแบบเต้นแบบเหมือนทุกคนจะยอมรับว่าเขาคือคนที่แบบเต้นเก่งมากๆคนหนึ่งเลยโอเคอันนี้ก็คือเป็น
อ๋อ
member ทั้ง7คน อุ้ยไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้
รู้จักทุกคนกันไปแล้ว ตอนนี้ก็คือมีคลิปมาให้ไอดูว่าแบบ
ใช่
เราจะรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อกี้คือต้องเชื่อมต่อ7คนอันนี้เป็นทุกคน7คนอยู่ในนี้แล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นเพลงล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนะจากวันที่เราถ่ายตอนนี้คือแบบนิดเดียว
ก็คือใหม่ล่า
กำลังคุกคุกกุนกุน
อุ้ย
เลือกเป็น ver นี้มาจะได้แบบว่าเห็นชัด
ชื่อเพลง Bite Me
ๆใช่
อันนี้คนหล่อพี่
ใช่
อันนี้คือเหนือเมน
ใช่อุ้ยพี่เก่งมากนี่เจ้าใช่เจ้าชายน้ำแข็ง
คนหล่อ พี่คิดว่าพี่คนหล่อเนี่ยจำได้อยู่คนเดียว
อันนี้คือปักจุบจีบอันนี้เมน
อันนี้คือใช่ อันนี้คนนี้คือหัวหน้าวงอ๋อพี่ที่บอกว่าเก่งมากๆนอนมาดี
ใช่
คนที่หล่อพี่
ใช่
ทำไมคนหล่อเขาแต่ทำไมพี่เห็นคนหล่อชัดอยู่คนเดียวงงมาก คนนี้คือชื่ออะไรนะ
<laughs> ซอนอูครับ
ซอนอู
เต้นดีมากกระดูกเท่ากันเลย
ต้องเลือกใช่ไหม
ใช่ให้พี่ไอ
พี่ว่าจริงๆพี่ไม่ต้องเลือกเลย อาการพี่ชัดเจนมากเลยนะ พี่รู้สึกแบบว่า reaction ของพี่เนี่ย
<laughs> คนหล่อของพี่
คนที่หล่อพี่
ใช่
พี่คนหล่อชื่ออะไรก่อนต้องเริ่มจากรู้ชื่อก่อนเนี่ย
ซองหุ่นซอง
ซองฮุนซองฮุน
โอเค
ซองฮุนคือโอเคปักเมนเรียบร้อย
ง่ายมาก
ง่ายมาก
คือวันนี้พา Enhypen อุ้ยพาเขามา
วันนี้ก็คือพา ENHYPEN มาแนะนำให้พี่รู้จัก่ก็คือน่ารักเนาะ
ใช คิดว่าได้อะไรจากเขาบ้างไหมครับ
แต่เพิ่งได้ความสุข
<laughs> ใช่นี่คือสิ่งที่เขามอบให้เรา
แต่เพราะว่า เขามอบให้เรารู้สึกว่าเขาหล่อ
เวลาเราเครียดๆเรามองนะคะอุ้ยรู้สึกได้กำลังใจ
จริงรู้สึกว่าได้ตอนที่ดูเพลงด้วยนะตอนที่ดูรู้สึกว่าเหมือนแบบ
แต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะเพลงน่ารักสดใสเขาก็มีด้วยนะ เคยได้ยินใช่ไหม
เคยสิ นี่เฟย์ของเดียว
เมนของดิว และเหนือเมน
แล้วคนนี้คือเดียวอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้เอ็มบอกเลยว่าเขาคือคนหล่อของพี่อีกอ่ะ
ใช่ <laughs>
ชัดเจนแล้ว อ่ะเดี๋ยวเก็บไปดูตอนที่บ้าน คือคนที่พี่ชี้ไปบอกเขาชื่อเจคเหรอ เจค
เจคคือที่เป็น
คือเหนือเมนของดิวเขาเหนือเมนจริงๆไม่คือไม่ต้องตัวจริงคือในนี้เขาก็หล่อ
ใช่ ใช่พี่ไอตัวจริงเขาหล่อมาก <laughs>
เป็นคนแย่งสายตาของตลอดเลยอะเห็นปะ
ใช่เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
น่ารักมากเลยอะมาชี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ชี้อย่างงี้ได้เหรอเจค
อย่าเล่นกับใจคน
อยากเล่นกับใจคน
อย่าเล่นกับใจติ่ง
เราคนหล่อของพี่ชื่ออะไรนะ
ซองหุ่น
ซองคือตอนนี้จำไม่ได้เลยเขาชื่ออะไรแต่รู้ว่าเขาเป็นคนหล่อ
จำพี่ไอจำหน้าได้คือเก่งแล้วนะว่าเขาคือคนคนเดียวกัน
ซองฮุนคือเมนให้เจคเป็นเหนือเมนพี่เข้าใจแล้วทำไมเจคถึงได้ตำแหน่งนี้พี่เข้าใจแล้วว่าคือเจคเมื่อกี้คือเจคแบบเจคข้ามหมีได้หรอต้องจัดช็อตนี้วนไปแล้วช็อตที่เจคชี้ได้ก็คือแบบเจคอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอเค
เจค เจคมันอยู่ๆมาเอะอะสิเจคคือเจคข้ามหมีได้ยังไง
<laughs> ใจมันสั่นมากเลย
คือตอนแรกคนหล่อพี่ก็คือแบบซองฮุนก็คืออยู่เป็นซองฮุนปกติพอเจ๊กับ
ใช่ อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
คือเจคทำอะไรอ่ะใครสอนให้เจคอ่ะเจคคืออะไรอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะวันนี้คือค่อนข้างที่จะแบบว่า
ทำเลย
ฉ่ำ ก็คือน้องซองฮุนกับพี่เจค ทำไมเขาเป็นน้องทำไมเขาเป็นพี่งงไปหมดแล้วนะน้องๆคนอื่นเขาทำได้ดีมากก็คือหล่อกรุบเต้นดีแต่ว่าโทษนะคะเราต้อง
เลือกแล้ว
ว่าปักเมนที่ซองฮุนและเหนือเมนเป็นพี่เจ
ก็ถือว่าวันนี้
ว้าวประสบความสำเร็จ
ภารกิจป้ายยาสำเร็จมาก
ว้าวถือว่าแบบ ประสบความสำเร็จจริงๆสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องดิวมากๆนะคะ ที่พาวง ENHYPEN ไปรู้จักกัน ใครชอบใครใน ENHYPEN บ้าง เป็นติ่งใคร เป็นเมนใครเหนือเมนใคร คอมเมนต์ไปได้ด้านล่างเลยคือแบบอยากรู้แบบจะแบบเป็นพี่ซองฮุนหรือว่าพี่เจ
<laughs> เพื่อเมนตรงกัน
กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ และคราวหน้าจะเป็นใครก็ต้องรอติดตาม หรือจะ request เข้ามาก็ย่อมได้สำหรับวันนี้ก็ไอกับดิวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ